ผัดปลาร้าจ้าทุกคน ผัดปลาร้าเด้อ ก็คือวันนี้ช้าใช้ ปลาร้าหม่ำจ้าแซ่บๆใช้จะหมดแล้วทุกคนเหลือเหลือค่อนขวดเนี่ยนะจ๊ะ ก็ใส่ไปนิดนึงแล้วก็ ผัดฉันใส่หอมใส่กระเทียมแล้วก็ ผัดใส่ไข่ ใส่ไข่สามฟองก็คือมีไข่ประมาณนี้ สำหรับคนที่ถามว่า บ้านที่บ้านสวนที่โคราชนะคะ ก็คือซื้อเท่าไหร่นะคะตอนนี้ราคาอยู่ที่ประมาณหกแสนนะคะที่ว่าบ้าน ที่บ้านว่าบ้านเล็กๆเอ่อบางคนก็ว่าบ้านเล็กๆบ้าน บ้านบัทันใหญ่ <laughs> บ้านเล็กๆอะไรอย่างนี้อะค่ะ โอเคก็ประมาณนั้นเด้อ เท่าไหร่หกแสนกว่าคิดว่าหกแสนไม่แน่ใจปีที่แล้วห้าแสนกว่า แต่ปีนี้คาดว่าถ้าซื้อจากโครงการเลยน่าจะหกแสนกว่าทุกคนหกสองเก้าหกแสนสองหมื่นเก้าพันประมาณนี้ลอง ลองไปติดต่อที่โครงการดูนะคะว่าราคาเท่าไหร่โอเค ก็ประมาณนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนถามว่าบ้านสวนที่โคราชที่ปลูก อะไร ต้นไอ้มะม่วงต้นมะยมต้น อะไรเฟื่องฟ้าอะไรนั่นน่ะต้นมีชมพูมี ลำไยอะไรเงี้ย ขนุนอะไรเงี้ย ก็ลองไปถามดูได้นะคะว่า เท่าไหร่อันนี้ฉันก็ หุงข้าวแล้วทุกคนข้าวกำลังสุก ก็มาเล่าให้ฟังว่าเฮือนเฮ็ด เท่าไหร่กี่บาทกี่สตางค์อือหือบางคนก็อยากรู้ก็เลยมาเล่าให้ฟังว่าเฮือน บ่ได้เฮ็ดดอกแต่ว่า ก็คือประมาณ ตอนนั้นซื้อแต่ของฉันผ่อนประมาณแปดแสนห้าเออฉันไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ประมาณแปดแสนห้ารวมดอกแล้วโอเค ก็คือประมาณนี้ แต่ถ้าซื้อสดก็ประมาณหกแสนกว่านะคะลองไปดูได้ทุกคนเมื่อก่อนมันเท่าไหร่สี่แสนห้าแสน เดี๋ยวนี้มันหลายปีแล้วเนาะที่ดินมันต้องเพิ่มขึ้น ก็คือประมาณนี้ทุกคนถ้าใครอยากซื้อก็ติดต่อได้จ้าที่โครงการนะจ๊ะโอเคประมาณนั้น ทำเน้นปลาร้าเพราะฉันกินปลาร้าค่อนข้างเยอะนะถ้าใครแบบว่า ไม่ค่อยชอบปลาร้าก็คือใส่น้อยๆได้โอเคแต่ฉันใส่ประมาณนี้คือฉันกะเค็มอ่ะเออ แต่ฉันจะชอบกินเค็มนิดหนึ่งก็ฉันไม่ใส่เกลือนะ ฉันผัดฉันก็แบบนี้เลย ข้าวฉันก็กำลังสุกทุกคนเออก็ประมาณนี้ จะถามว่า บางคนก็ว่า โอ้ยบ้านเล็กแขกก็บ้านเล็กนั่นแหละจ้า ราคาก็ประมาณนั้นตอนนี้หกแสนกว่า ไม่ใช่สองแสนราคาไม่ใช่สองแสนกว่านะคะ บ้านที่โคราชโอเค อันนั้นเฮือนไม้เฮือนไม้บ้านนอกดาวน่ะสองแสนกว่าน่ะนะบ้านนอกดาวโอเค อือฮึ ถ้าบ้านจริงๆ ก็ขอเล่าไว้ตอนนี้หกแสนกว่า ของฉันซื้อก็คือรวมแล้วก็ประมาณ ค่าซื้ออันนั้นอันนี้ ที่ผัวตกแต่งเอ่อทำภายใน ก็คือเฟอร์นิเจอร์ซื้ออะไรทุกอย่าง ประมาณเหยียดเหยียดล้านอะทุกคนเออประมาณนั้น คิดว่าก็เป็น เป็นเหยียดล้านเออโอเค ประมาณล้านกว่า อันนี้เฉพาะที่ที่เดียวนะจะไม่รวมที่ ทำที่พัทยานะคะ ที่พัทยาอีก ที่หนึ่ง ที่พัทยานี่ซื้อเท่าไหร่ ห้าแสนกว่า ห้าแสนกว่า โอเค มือสองซื้อมือสองห้าแสนกว่า ก็ตอนนั้นซื้อห้าแสนกว่าเนาะตอนนี้ ไม่รู้จะได้หรือเปล่าลองไปติดต่อดู ถ้าใครจะซื้อที่พัทยาก็ไปติดต่อดู อ่ะฮะ ก็ รวมค่าทำข้างในข้างนอกอะไรเสร็จก็ประมาณ น่าจะเป็นข้างในประมาณ ไม่รู้กี่แสนทุกคนก็ดู เดี๋ยวข้างในซื้อเฟอร์นิเจอร์นั่นนี่ก็น่าจะน่าจะถึงแสนนะคิดว่าเขาทยอยซื้อเนาะเขาไม่ได้ซื้อเลยหวบหวบเลยเด้เขาไม่ได้ซื้อเลย แต่ข้างในที่บ้านโคราชก็คือมี มีเออ เสร็จแล้วทุกคน มีแบบว่า เขาเรียกอย่าง มีเอ่อติดเครื่องทำน้ำร้อนน้ำอุ่น มีเครื่องทำน้ำอุ่นมีแอร์ด้วยแต่ว่า แอร์ก็จะ ค่อยๆติดไปทุกคนค่อยๆเปลี่ยนไปก็ซื้อแอร์เก่าซื้อมือสอง ซื้อมือสองมาใช้ก่อน แล้วพอมีเงินจะไปขยับขยายก็ว่าจะซื้อ ก็ว่าจะซื้อเลยทุกคนแต่ครั้งที่แล้ว ใช้เงินหนักไปหน่อยโอเค คือว่าไม่ได้อะไร ได้เด็กทองก็ได้ นี้จะว่าจะไปติดแอร์ใหม่ ต่อเติมก็ยังไม่ต่อเติมแต่ว่าจะทำข้างหลังก่อนนะทุกคนก็คือแต่ยังไม่ได้ต่อเติมอะไร โอเค ภาษีฉันยังไม่ได้ไปจ่ายฉันต้องไปจ่ายเออก่อนที่จะโอน มันใกล้จะหมดแล้วไง ฉันก็จะไปซื้อหลังใหม่อีกต่อไปแล้วทุกคน ส่วนที่พัทยาจะไปซื้ออีกห้องหนึ่งคิดว่าอย่างนั้นกำลังหาดูอยู่ ซื้อไว้ให้คนเช่าแล้วก็จะ ไปทำอีกเฮือนเฮือนไม้ แล้วก็จะไปทำอีกเฮือนหนึ่งคือมีหัดหลายเฮือน <laughs> อันนี้เล่าสู่กันฟังเดี๋ยวจะว่าอ้าวอีนี่รวยมาจากไหนก็เงินฉันกับเงินแฟนช่วยกันโอเค อ๋อเขาเรียกอะไร ถ้าขยันไม่มีวันจน โอเคนั่นแหละ เออ ก็ช่วยกัน ใครใครอยากรู้ก็สอบถามได้ โอเค นี่ก็คือปลาร้าสับของฉัน ปลาร้าผัดของฉันใส่ไข่ โอเค ก็ฉันก็กินประมาณนี้เพราะคนจะกินกับข้าวสวย รอข้าวกำลังสุก แล้วก็มีมีกาแฟ โอเค มีกาแฟของฉัน แล้วก็ซื้อน้ำราสเบอร์รี่มาให้ โอเค ก็คือให้ผัวซื้อมาให้ อยากกินน้ำผลไม้ทุกคน ก็คือมีประมาณนี้ทุกคน นั่นแหละ ตามนั้นเด้อ ใครสนใจก็ไปสอบถามได้ที่การเคหะ โอเค ประมาณนั้นจ้า อ่า เดี๋ยวจะว่า เออ ว่าถ้าเราขาดส่งหนึ่งเดือนเขาจะยังไม่ยึดนะ คิดว่าถ้าถ้าจ่ายช้าเขาจะผ่อนผันให้ ถ้าผ่อนกับคนการ อันนี้ประสบการณ์ส่วนตัวนะ แต่ถ้า ถ้าคุณไม่ผ่อนสามเดือน โอเค คุณไม่ผ่อนเลยสามเดือนเขาฟ้อง โอเค ก็ประมาณนี้เออเดี๋ยวเป็นบางที่แล้วแต่แล้วแต่ว่าอะไรแต่ว่า เออ ก็ประมาณนี้กฎประมาณนี้ก็ลองไปถอลองไปติดต่อสอบถามก่อนจ้า ก็คือ ผ่อนก็ไม่แพง ผ่อนทุกคนไม่เกินห้าพันจะดอกเบี้ยอะไรเรียบร้อยเพราะมันเป็นของรัฐ จะดอกเบี้ยอะไรเรียบร้อยแล้วไม่เกินห้าพันประมาณนี้โอเค ก็ไปใครสนใจไปสอบถามได้ อันนี้ไม่ได้ค่าในหน้าก็คือว่าเอาถ้าใครอยากสนใจอยากมาอยู่ อยากมาเป็นเพื่อนบ้านกันก็ได้โอเค ก็คือไปติดต่อสอบถามที่การเคหะทุกประเทศเออทั่วประเทศโอเค ชอบจังหวัดไหนก็ติดต่อได้ที่การเคหะขอบคุณ แค่นี้ก่อนสวัสดี